สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์ค่ะวันนี้เสนอตอน
ความรู้สึก นะตอนจะเป็นร่างทรงเนี่ยมันเป็นยังไง มันจะมีความรู้สึกว่าเราไปหาหมอเนี่ย มันมีอาการว่าหมอเนี่ยทำไมเราถึงแบบหาสาเหตุที่เราแบบปวดหัวเวียนหัวแน่นหน้าอก แน่น ปวดขมับ มันมีความรู้สึกอย่างนั้นเองมันเป็นของมันนะแต่จริงๆมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในตัวเราหรือมีอะไรอยู่ในตัวเราเนี่ย หลายๆคนคิดในใจว่ามันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ไปหาหมอ พอหาหมอเสร็จแล้วก็ไม่สามารถที่จะหมอไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะว่าบอกว่าร่างกายคุณปกติมันไม่มีอะไร <coughs> ซึ่งอารมณ์เนี่ยผมผ่านมาเยอะแล้ว แล้วผมก็จะเล่าให้ฟังว่าการที่เรามาเป็นอย่างเงี้ย มันไม่มีสูตรตายตัวหรอกว่าเราจะเป็นยังไงเป็นแบบไหน แต่มันขอให้รู้ว่าอย่างหนึ่งเพราะว่า เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะก็ต้องยอมรับความจริงว่า เราจะหนีองค์เทพไปไม่ได้ทำไมหนีไม่ได้เพราะว่าท่านอยู่ในตัวเราเราจะไปหนียังไงล่ะท่านเอ้ยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายะ ทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะเอติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีโคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหังพมมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินะมะพะทะนะมะอาอุเมกะโมปิโย เทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง
กดเข้าไปในคลิปไม่ได้
โอมนะโมอิสรามิสิวะเทวันจาภวันตุเม ตติยัมปินะโมอิสรามิสิวะเทวันจาภวันตุเม ตติยัมปินะโมอิสรามิสิวะเทวันจาภวันตุเม เอติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปทวีคงคาอิสรามิ
ศิวะเทวันจามหาเทวาคมามิหัง
สิวะเทวันจามหาเทวาคามามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
เตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเม
ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหังโอมเชมาตากีทุเรคาการีปิยังมามะทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุเรคาการีปิยังมามะตติยัมปิโอมเจมาตากีทุเรคาการีปิยังมามะโอมเจ มีหลายๆคนชอบพูดกับผมนะว่า ไอ้ทำไม เราเนี่ยมีอาการเนี่ยแบบเนี้ยปวดหัวอย่างเงี้ย เราไปหาหมอมาหลายครั้งแล้วแต่ทำไมเราหาอาการไม่เจอบางทีมันก็แน่นท้องบางทีมันปวดหัวใจสั่นๆมันเหมือนกับว่าเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยคนปฏิบัติธรรมจะเข้าใจมากกว่าคนที่สวดมนต์เนี่ยมันจะมีอาการว่าจริงๆนะมันเป็นอาการเหมือนองค์เทพแฝงเข้ามาในตัวคือมันเหมือนว่าอาการกำลังจะเริ่มเป็นคนทรงแล้ว บางทีเนี่ยนั่งสวดมนต์อยู่ดีๆเหวี่ยงตัวมันเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยหมายถึงว่าเราไม่สามารถคุมสภาพตรงนั้นได้โดยตรงนะสภาพตรงนั้นก็คือสภาพของการ ที่เรียกว่า <coughs> เราเนี่ยเคยมีสัญญาเก่าสัญญาเนี่ยจะมาตอนอายุเท่าไหร่ช่างมันนะบางคนมาตอนอายุ16 17บางคนมาตอนอายุ15บางคนมาตอนอายุ30บางคนมาตอนอายุ20ฝ่า หรือมาตอนอายุ40บางคนเนี่ยที่รับขัน แก่ที่สุดที่ผมเคยเจอมาก็65มั่งแหละนะ70มั่งแหละถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าเราเคยสัญญากับท่านไว้ในอดีตว่าเมื่อเราลงมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย เราจะมาช่วยคนในโลกมนุษย์เพราะฉะนั้นนะมันจึงไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรที่มีโอปปาติกะหรืออธิสมานกายอะไรเนี่ยที่จะมาเพื่อที่จะมาอยู่กับเราถามว่าพระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้นานแล้วนะอันนี้เป็นพระพุทธเจ้ากล่าวนะทุกคนในโลกเนี่ย มาเกิดในโลกเนี่ยมีเทวดามาทั้งนั้นแหละทำไมต้องมีเทวดาก็เพื่อมาสร้างบารมีนะเพื่อมาสร้างบารมีและเพื่อมาสร้าง บุญนะคู่กันในการที่ว่าจะสร้างคุณงามความดีในโลก <coughs> สมัยที่พระพุทธเจ้าเองอ่ะเป็นภูริทัตหรือเป็นพญานาคเนี่ย พระพุทธเจ้าเองก็ยังรับใช้องค์อินทร์นะแม้กระทั่งเทวดาหลายๆองค์เนี่ยนะที่มากับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็มี ที่มากับพระพุทธเจ้าก่อนพระพุทธเจ้าอุบัติเนี่ยในโลกเนี่ยในสวรรค์ชั้นดุสิตเทพเนี่ย ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จึงประกาศบอกว่าเชิญพระพุทธเจ้าออกนะลงมาสอนมนุษย์ได้แล้วอุบัติเนี่ย ตัวของพระพุทธเจ้าที่เป็นเทวดาก็เริ่มหมองหมองไปเรื่อยๆภูษาก็หมองชุดก็หมองหมองไปหมดถามว่าหมองเพราะอะไรเพราะกำลังจะอุบัติในมนุษย์ท่านก็เลยดับจิตด้วยการเข้าสู่สมาธิแล้วท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จึงนำทางมาก่อนจึงนำทางมาเลยท่านก็เลยเป็นลำแสงตามมาลงอุบัติในครรภ์ของมารดานะมาเป็นช้าง นะฝันเป็นช้างเผือกพระมารดาจึงฝันเป็นช้างเผือกแล้วท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จึงยืนพนมมือตอนที่พระพุทธเจ้าลงอุบัติในครรภ์ของมารดาถามว่า แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเนี่ยจะลงมาอุบัติในโลกยังมีเทวดาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เนี่ยลงมาส่งเพื่อให้ความปลอดภัยเอาแค่นี้แหละ ก็ลองนึกดูสิว่าแม้กระทั่งศาสนาพุทธเองอ่ะยังมีความเกี่ยวพันกับเทวดาขนาดนี้ แม้กระทั่งว่าสมัยที่พระพุทธเจ้าอยู่ในครรภ์พระมารดานะสมัยเป็นพระมหาก่อนจะเกิดเป็นพระมหาชนกนะก็ยังต้องมีพระอินทร์เนี่ยทรงเกวียนนะพระอินทร์ก็บอกว่าม้าเนี่ยนะไปกรุงจำปากะนะก็มีผู้ทรงเกวียนคงนี้บอกว่าเราเนี่ยเป็นเลิศที่สุดในหมู่มนุษย์นะและเทวดาทั้งมวลนะนำพาท่านจะนำพาท่านไปสู่กรุงจำปากะเพียงชั่วลัดมือนะก็จึงได้พานะนั่งเกวียนไปขณะขึ้นนั่งเกวียนท่านก็เองก็ยังต้องเสกนะ ต้นไม้ใบหญ้าเทวดานะที่ดูแลต้นไม้ก็ต้องดูแลถามว่ามนุษย์เนี่ยกับเทวดาหรือว่ามนุษย์กับเทพเนี่ยมีผลผูกพันกันมาตั้งแต่แรกคืออะไรรู้ไหมดวงจิต ของเทวดาเนี่ยก็คือเป็นคนมาก่อนและคนเนี่ยก็เป็นเทวดามาก่อนก็มีมาเกิดในอุบัติขึ้นในโลกนะมีมากมายในสมัยก่อนนั้นนะผมเคยสงสัยอย่างหนึ่งช่วงที่ไปดูในเขตไหว้ เขตวัดนะในโบสถ์ผมเห็นไปมีวิมานแล้วมีเทวดานั่งเต็มไปหมดแล้วผมก็เลย มีความเอะใจว่าเทวดาเหล่านี้จะลงมาเกิดเป็นคนกันบ้างไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็มีภาพวิมานว่างวิมานหนึ่ง <coughs> ผมเลยมองภาพวิมานว่างนั้นผมก็เลยถามพระว่าวิมานนี้ทำไมถึงได้ว่างลงบอกว่าวิมานเนี่ยเป็นของพระพุทธเจ้านะบอกงี้แล้วปรากฏว่าท่านเนี่ยได้ลงมาประสูติในโลก ก็เลยจำเป็นว่าวิมานนั้นจึงต้องถูกทิ้งร้างว่างลงแล้วก็หายไปเองแต่ด้วยบุญบารมีของวิมานน่ะคนถ้าใครก็ตามเนี่ยที่ได้สร้างบุญในพุทธน่ะทุกประเภทอ่ะก็จะมีวิมานในการเกิดเองในดินแดนของตัวเองอันนี้จริงนะ อันนี้จริง
หมายถึงว่าคนที่เป็น้
สรางวิมานน่ะคนคือคนที่แบบสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรเงี้ยจะมีวิมานเป็นของตัวเองวิมานนี่ก็คือเขตที่ตัวเองสร้างเคยสร้างไว้ในอดีตทั้งหมด จะเกิดอุบัติเองสำหรับคนนั้นที่เคยสร้างเอาไว้
ซื้อที่ดินวัดได้ไหม
ก็ได้เหมือนกันแต่ซื้อที่วินวัดก็เป็นเขตที่กว้างของวิมานออกไปอีกแต่ถ้าพูดจริงๆก็คือนั่นแหละใครที่เคยสร้างโบสถ์สร้างอะไรไว้ก็ตรงได้ตรงนั้น
เหมือนกับว่าถ้าเราบริจาคเงินร่วมกับคนอื่นสร้างโบสถ์อย่างเงี้ย ถ้าเราทำ10 บาทเนี่ยเราจะได้เยอะไหม
ก็ได้เหมือนกันเสมอกันหมดเลยเพราะว่า
คนมาอนุโมทนาสาธุล่ะ
คนมาอนุโมทนาสาธุก็ได้ 90% แต่ก็ไม่สมบูรณ์เท่ากับคนที่ทำเต็มร้อย
อืม อืม
ถ้าคนที่ทำ
แล้วฝากเงินให้อ่ะ
ก็ได้เสมอกัน
อืม
ได้เสมอกันเพราะว่าถือว่าได้บริจาคทานตั้งแต่แรกมาแล้วแล้วก็ทานนั้นจะมาสำเร็จหรือทานนั้นจะสำเร็จตั้งแต่ตอนที่ให้มาแล้วแล้วก็จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอีกคนนึงก็ช่างมันแต่สำเร็จตั้งแต่ตอนนั้นแหละตอนที่มีความปรารถนา
แล้วคราวนี้เราจะไปอยู่ดินแดนไหนอะถ้าเราตายไป
ก็อันนี้มันอยู่ที่ว่าบุญกับกรรมอะว่าหนังสือบุญกับหนังสือกรรมอันไหนจะมากกว่ากันเอาแค่นี้แหละแต่ถ้าอยู่ในโลกเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสเขา พระนะพระหลายๆองค์นะแบ่งครูบาอาจารย์หลายๆองค์สอนว่าถ้ามีโอกาสทำบุญก็ทำแซะนะ
อืม
ทำเล็กทำน้อยทำไปเรื่อยๆทำไปเถอะ มีเกจิบางองค์ถึงก็พูดว่า บุญน่ะทำเล็กน้อยก็ใช่นะแต่มันก็เหมือนพืชอ่ะวันหนึ่งมันก็ต้องงอกโตขึ้นมาเองนะบอกว่าเหมือนเมล็ดพืชอ่ะถึงมันจะเล็กก็ช่างอ่ะแต่สุดท้ายมันก็งอกโตขึ้นมาเป็นต้นใหญ่ให้เราได้กอดได้กิ่งได้อาศัยคือบุญอ่ะทุกประเภทอ่ะไม่ว่าจะ5 บาท10 บาทไม่ว่าจะ100ไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ตามอ่ะสุดท้ายบุญนั้นอ่ะจะสนองกลับมาบางทีเนี่ยทำบุญแค่เพียง25 สตางค์2 เหรียญเนี่ยดังลั่นไปถึงบนสวรรค์ก็ยังเคยมีมาแล้วเลยนะคือเป็นคนที่จนมากๆ2 คนผัวเมีย แต่ไม่มีเงินสร้างทานแล้วทำไงก็ถวาย25 สตางค์2 เหรียญปรากฏว่าขนาด25 สตางค์2 เหรียญนั้นน่ะดังไปถึงบนสวรรค์สวรรค์ถึงกับไอ้นี่เลยถึงกับแบบสั่นสะท้านกันเลยบอกว่าโอ้
เหมือนกับเวลาเขาหยอดเหรียญอะเหรอแล้วกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเงี้ย
ใช่ดังขึ้นไป ใช่
อืม
มันดังขึ้นไปไงดังขึ้นไปปัง สวรรค์แบบสะเทือนเลยถามว่าสะเทือนไปถึงสวรรค์ถึงแดนพรหมโลกใครๆก็อยากเห็นใครๆก็อยากมองหน้าเอ๊ะใครสร้างบุญที่ไหนอย่างไรแต่ด้วยทั้งเหล่านั้นคืออะไรรู้ไหม
อืม
สร้างด้วยความศรัทธาศรัทธาแรงกล้า ศรัทธาแรงกล้าคืออะไรรู้ไหมเชื่อมั่น แม้ว่าเรามีเงินน้อยนะแต่ว่าบุญนั้นนะใหญ่โตนักนะใหญ่โตมโหฬารนะอย่างเช่นบุญอะไรรู้ไหมที่ใหญ่มาก
อืม
บุญสร้างสมเด็จองค์ปฐมพุทธเจ้าเป็นบุญแห่งการตายแล้วไม่กลับมาอีกเพราะว่า เมื่อครั้งใดก็ตามที่มนุษย์เนี่ยได้สร้างบุญกับสมเด็จองค์ปฐมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทุกองค์นับหลายหลายแสนองค์จะดังกึกก้องขึ้นมาสาธุพร้อมกันเพราะว่าถ้าคุณทำกับสมเด็จองค์ปฐมพุทธเจ้าเมื่อไหร่นั่นน่ะหมายถึงว่า หลวงพ่อฤาษีดำยังพูดเลย ไม่ได้กลับมาอีกแล้ว
สมเด็จองค์ปฐมเนี่ยอาจารย์เขาต้องบอกด้วยว่าเป็นใครคะ
ท่านเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกแห่งมหาจักรวาลหรือสมเด็จพุทธสิกขีทศพลที่องค์ที่หนึ่งสมเด็จพระพุทธสิกขีที่หนึ่งเนี่ยเวลาสร้างบารมีเนี่ยแม้สร้างครั้งเดียว เสร็จแล้วหลวงพ่อสิงห์ดำจะพูดขึ้นมาว่าอ๋อพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้กลับมาอีกแล้ว
โอ้อยากจะโอนเองบ้างจังเลยอะทุกทีทุกทีเอาทับจะโอนนะโอ้อยากจะโอนเองบ้าง
จะโอนสิ ก็วันนี้มีแล้วไงนะไปโอนอีกก็ได้นะอยากทำก็ทำท่านบอกว่าแม้คือ
อืม ฝากให้ท็อปทำตลอดเลย
ช่องบุญน่ะมันช่องบุญไม่ว่าจะเล็กจะน้อยจะใหญ่จะยังไงก็ช่างอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะมันเป็นช่องของการสร้างบารมีคือว่าเกิดเป็นคนเนี่ยบางคนก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะสร้างบารมีแต่ถ้าคนที่ใส่ใจสร้างบารมีเขาจะมองว่าช่องไหนมันเล็กน้อยแค่ไหนรูมันสว่างแค่ไหนคือเหมือนห้องอ่ะที่ถูกปิดอ่ะแต่ถ้ามันมีลำแสงนิดนึงอ่ะแล้วเราอ่ะลองใส่เข้าไปลำแสงน่าจะกว้างขึ้นมากันนะใครจะไปรู้เพราะฉะนั้นนะเขาบอกว่าเกิดเป็นมนุษย์น่ะหนึ่งครั้งอ่ะอาจมีโอกาสที่จะพลิกชะตาพลิกอะไรรู้ไหมพลิกชาติภพพลิกทุกสิ่งอย่างไปตลอดกาล นะแต่แค่เพียงมนุษย์เนี่ยไม่มองจุดนั้นกันมนุษย์มองแค่เพียงว่าขอพระนิพพานชาตินู้น นู้นนู้นก็ไม่รู้ นู้นก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะแต่ว่า ก็บอกแล้วคนทรงอ่ะนะเกิดมาในโลกเนี้ย ก็เพื่อมาสร้างบารมี ถามว่าคนทรงเนี่ยกับเทวดาเนี่ยมันมีผลผูกพันกันมาแต่แรกแล้ว
อืม
แต่พุทธศาสนาเนี่ยเป็นผลที่ชี้ช่องให้ตายแล้วไม่เกิด แต่เทวดาเทพพรหมทั้งหลายมันยังมีกิเลสเกิดอยู่แต่แค่เพียงว่าจิตน่ะถ้านึกถึงพุทธะก็จบ นะ เขาเรียกว่าอารมณ์พุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ที่ระลึกนึกถึงพุทธเจ้านะพุทโธเนี่ยส่งคนถึงไหนรู้ไหมส่งคนถึงเขตนิพพานมาเยอะแล้วพุทโธนะเพียงแต่ว่าคนนั้นต้องมีจิตใจเข้มข้นในจิตใจตรงนั้นถามอารมณ์เราว่าอารมณ์จิตใจเราเป็นยังไงนะมันหมองไหมนะมันเศร้าไหมนะเวลาก่อนตายเนี่ยถ้ามันกลัวทุกอย่างนะมันไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเราตายแล้วโอ้ย เรากำลังจะได้ไปแล้วมันถึงเวลาแล้วสักพักหนึ่งฮะแสงสว่างมันจะขึ้นลูกตาทันทีขึ้นเป็นวิมานทันทีนะ
อืม
นะแล้วร่างกายเราก็จะปรากฏทันทีร่างกายปรากฏคืออะไรรู้ไหมร่างพระวิสุทธิเทพในนิพพานจะปรากฏทันทีถ้าใครมีอารมณ์แบบที่เขาเรียกว่าสู่สุคติภูมินะ คือถ้าใกล้คนใกล้ตายเนี่ยจะมีอารมณ์ ที่หนึ่งทำบาปมากๆก็จะมีคนนุ่งโจงกระเบนถือกระบองตัวดำๆเมี่ยมๆมายืนรอแล้วกระบองเคาะ <laughs> เคาะข้างเตียงบอกได้เวลาแล้วที่เจ้าจะต้องไป <laughs>
แล้วเขาจะยืนบนทางของตรงหัวใช่ไหม
ถ้าบาปมากอ่ะเขาจะยืนบนหัวแต่ถ้าบาปน้อยเขาจะไปยืนตรงเท้าเพราะว่าถือว่า บุญมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบไอ้นี่ สวดมนต์เรื่อยๆแล้วระลึกถึงพุทธเจ้าเรื่อยๆเขาก็ไม่มายุ่งเขาไปเลยปล่อยไป
เอาอย่างนี้แล้วสมมุติถ้าเกิดว่าเขาสวดบ้างไม่สวดบ้างแต่เขาว่า เป็นคนแบบไม่ได้คิดร้ายกับใครอะไร
มันอันนั้นคือมนุษย์โลกธรรมดาแต่มนุษย์ที่ไม่ธรรมดาคือ
อ๋อ ต้องสวดมนต์ใช่ไหม
สวดมนต์แล้วระลึกเอาง่ายๆแล้วนะ
มา เลิกถึงบุญที่ตัวเองได้ทำ
ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า
อ๋อ
นะ คือคนที่ยังไม่เกิดอ่ะคือคนที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าแม้กระทั่งเวลาใกล้ตายพอนึกถึงพระพุทธเจ้าได้เท่ากับว่าเปิดประตูนิพพานขึ้นไปแล้ว แต่คนพวกเนี้ยเขาจะไม่ค่อยนี่หรอกไม่ค่อยมีโอกาสได้มาบอกหรอกแต่พูดจริงๆว่าพระทุกองค์อ่ะรูปพระทุกองค์อ่ะมีพลังสว่างหมดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปไม่ว่าจะเป็นเรซินเป็นอะไรก็ตามอ่ะถ้าเป็นพระนะ ถ้ามีจิตใจแบบเกาะเกี่ยวผ้าเหลืองหรือรูปทรงพระนะอย่างน้อยได้อยู่ยามาแต่ถ้าเกิดว่า มีจิตใจเข้มข้นมีความศรัทธาแรงกล้าจะได้เป็นพรหมแน่แต่ถ้าเกิดเรามีจิตใจว่าเราเนี่ยตั้งมั่นว่าจะไปอยู่แล้ว เราจะไม่กลับมาแล้วจะไปอยู่กับท่านแล้ว คำนี้คำเดียวหลุดเลยเข้าเขตนิพพานไปเลยอันเนี้ยคือเข้มข้นสุดขีด
ไม่ต้องแบบว่าต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องแบบว่าเราเขาเรียกอะไรบางคนอ่ะบางคนคิดว่าต้องยากต้องแบบตัดทุนตุ้นนี่นั่นออกไป
อั นนั้นคือไอ้นี่ครับอันนั้นคือคนที่อยู่ห่างพุทธศาสนามากๆคือห่างคืออะไรรู้ไหมคือคิดว่า มันจะต้องแบบหลายแสนชาติคือไปฟังอ่ะคือไปฟังพวกโพธิสัตว์มากๆอ่ะโพธิสัตว์คืออะไรรู้ไหมโพธิสัตว์คือข้องเกี่ยวกับมนุษย์โพธิสัตว์คืออะไรโพธิสัตว์คือผู้ที่จะไปเป็นพระพุทธเจ้าอันนั้นก็คือว่าเขาจะนับนะอย่างน้อยนะ400,000อสงไขยกำไรแสนกัป
มันยากอ่ะแบบ
นี่ก็คือเวลาที่หาจำนวนไม่ได้จริงๆขนาดพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย200,000อสงไขยกำไรแสนกัปก็ยังหาจำนวนไม่ยากยากนะอันนั้นคือพวกที่เป็นแบบว่าโพธิสัตว์จริงๆอ่ะนั่นแหละไปอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่า เจอศาสนาพุทธแล้วเชื่อมั่นในพุทธเจ้าแล้ว
อืม
แล้วเราก็คิดว่า <laughs> เราก็คงไม่อยากจะไปเหนื่อยอะไรขนาดนั้นแล้ว
บางทีเราไปเล่าให้เขาฟังเราไปสอนว่าเออนี่ไปนิพพานอย่างนี้นะนู่นนี่นะ
เขาไม่เข้าใจหรอก
แล้วเขาก็ พิมพ์ตอบกลับมายาวเหยียดเลยว่าเขาอ๋อต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น
อ๋อ อันนั้นคือเขาปรารถนาแบบโพธิสัตว์จำไว้นะมนุษย์อ่ะมีปัญญามีดอกบัวสี่เหล่า
อืม ค่ะ
ดอกบัวสี่เหล่าเนี่ยพระพุทธเจ้าจะเก็บดอกเหล่า ดอกบัวที่พ้นน้ำได้อย่างเดียว บัวกับปิ่มน้ำปิ่มน้ำเนี่ยฟังในหลายทีเข้าใจบัวพ้นน้ำก็คือฟังไม่กี่รอบเดี๋ยวก็รู้เรื่องแต่ถ้าบัวใต้น้ำน่ะคือเฮ้ยมันยากเว้ยนะน่ากูไปดีกว่าเว้ยให้กูไปเป็นเมียน้อยเขาดีกว่าเว้ย
เน่าปูปลากิน โอ้ย
เฮ้ยกูไปเป็นเด็กเลี้ยงเขาดีกว่าเงี้ยจบเลยนะ
โอ้ ย
เยอะนะคนเลือกแบบเนี้ยเยอะเพราะทุกวันเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัดสินใจไปเป็นเองครับโทษใครไม่ได้โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานใช่ไหม ฮะ
อืม
เอาละนะก็พูดง่ายๆว่า คนที่เทวดากับคนเนี่ยเขาคล้องแวะกันอยู่แล้ว
เอาเป็นว่าใครที่ได้ผ่านหูเรื่องของ นิพพานไปเนี่ยได้ศึกษาเรื่องนิพพานแล้วเนี่ย
อืม อืม
ก็ เข้าใจด้วยซะเถิดนะคะว่าเราเนี่ยเป็นผู้มีบุญที่จะมีโอกาสได้เข้านิพพานในชาตินี้แล้วเพราะเราเรียนรู้ว่าจะไปยังไง เพราะฉะนั้นให้มั่นใจซะเถิดว่าชาตินี้คุณไปได้จริงๆอืม
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าท้องสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเสียงครูค่ะ
ตามนี้ครับนะและผมครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมได้ที่ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 เอาละครับท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานกับผมก็จะไปแล้วไหนท่านอาจารย์โอท่านจะกล่าวนะครับท่านอาจารย์โอก็ยังขายอุปกรณ์ไพ่ยิปซีนะแล้วก็พวกไพ่ยิปซีแล้วก็พวกตำราต่างๆซึ่งท่านอาจารย์โอเนี่ยได้รวบรวมไว้ให้คน
หนังสือ เทวรูปด้วยนะคะ หลายอย่างหลากหลายเข้าไปดูในอัลบั้มใน Facebook ได้นะคะ
รวมทั้งเหรียญป้องกันโควิดนะ19
เหรียญทำน้ำมนต์เหรียญยันกระเพชรนะคะและมีเหรียญเศรษฐีด้วยนะ
ไปแล้วนะครับนะ
แต่บางคนไม่ค่อยสนใจเหรียญเศรษฐีเท่าไหร่เลยนะคะ
ไปแล้วครับนะสวัสดีครับ
น่าสวัสดี